สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยแพลมล็อกเป้า ซักฟอกสันติ ลุยสอบ จีที 200 ค่าถอดนอตหูฉี่ นายสุทินคลังแสง ประธานวิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงข้อกังวลเสียงฝ่ายค้านในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่กังวล เพราะคนที่ย้ายพรรคมีเป้าหมาย การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต่างกับการพิจารณาร่างพรบงบประมาณ เพราะไม่มีข้ออ้างที่จะไปแก้ตัวกับชาวบ้าน เรื่องมือที่ยกนั้นเป็นธรรมดา ช่วงใกล้เลือกตั้ง มีทั้งขาไปขามา แต่ฝ่ายค้านยังเดินหน้าอภิปรายไม่ไว้วางใจเต็มที่ ผู้สื่อข่าวถามว่ารายชื่อรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมีใครบ้าง เพราะพรรคก้าวไกลเปิดมาแล้วมีชื่อของ3ป.นายสุทินตอบว่าไม่ต่างกัน นอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยังมีรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชน ส่วนชื่อนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ถือว่าอยู่ในข่าย วันที่ 6 มิถุนายน พรรคฝ่ายค้านแต่ละพรรคจะยื่นญัตติเพื่อนำมาเขียนญัตติรวม เพื่อส่งให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 15 มิถุนายน สำหรับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รักษาการเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย เคยชวนมาร่วมอภิปรายตั้งแต่คราวก่อน และยังไม่ได้คุยกันอีก แต่คงไม่ต้องคุยกันบ่อย ใครจะทำอะไร ทุกคนรู้ว่าประชาชนดูอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ